Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของ Alljit Podcast กับรายการ Toxic People ค่ะ ทุกครั้งนะคะที่มีคลิปเกี่ยวกับ topic เรื่อง Toxic ค่ะ เราจะเห็นว่ามีผลตอบรับที่ดีมากๆเลย เราเลยคิดว่านอกจากที่เราอ่ะจะพูดคุยกับจิตแพทย์หรือว่านักจิตวิทยาแล้วอะค่ะ เราลองมาคุยค้นหาคำตอบกันแบบเพื่อนแบบพี่น้องแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันบ้างดีกว่าว่า เชื่อไหมนอกจากที่ตัวเราอ่ะไปพบเจอคนที่ toxic แล้วอ่ะบางครั้งตัวเราก็ไป toxic ใส่คนอื่นเหมือนกัน
อืม
วันนี้ค่ะ มายก็อยู่กับพี่เจนอืม
อือหือ
มาพบกับนิสัย toxic เรื่องของ drama queen หรือว่า drama king
อ่า
อื ม
ไปเริ่มกันที่ว่ามันคืออะไรเลยใช่ปะ
ใช่ มันคืออะไรคำว่า drama queen หรือ drama king อาจจะเคยแบบผ่านหูผ่านตามาบ้างแล้วเนาะ
อืม
ก็คือคำเนี้ยค่ะ แบบถ้าแปลตรงตัวเลยอะก็คือคำว่าละครชีวิตค่ะพี่เจน ฝรั่งเป็นคนบัญญัติคำว่า drama queen หรือว่า drama king ขึ้นมาใช้ตามเพศ
อือหือ
ผู้หญิงก็ queen ผู้ชายก็ king เพื่อใช้อธิบายคนที่ชอบใช้ชีวิตตัวเอง เหมือนว่ากำลังเล่นบทละครนางเอกหรือว่าพระเอกในละครค่ะ
อือหือ
หรือคนที่ชอบแบบแตกตื่นไปกับสถานการณ์บางอย่างแบบโอเวอร์
อ่า
อืมแล้วไมค์ก็ขออ้างอิงความหมายจากแบรนด์ติ้งเหมือนกันค่ะ ซึ่งในบทความของแบรนด์ติ้งค่ะ เขาบอกว่า drama queen หรือว่า drama king เนี่ย คือพวกเขาจะต้องทำเรื่องบางเรื่องให้เป็นเรื่องใหญ่ ทำให้ดูเหมือนว่ามีผลกระทบร้ายแรงต่อชีวิตมากๆจนถึงขั้นบีบน้ำตา
อือหือ
เรียกคะแนนความสงสารเลยก็มี
ค่ะ
แต่ก็ขอย้ำไว้ก่อนนะคะว่า คนที่ sensitive ไม่เท่ากับคนที่ชอบดราม่า
อือหือ
อย่างก่อนหน้าที่พวกเราจัดกันค่ะ เราก็มีการพูดคุยระหว่างทำสคริปต์เนาะ ก็มีแบบพี่ๆน้องๆได้ยกตัวอย่างว่า เออ การที่คนเราจะเป็น drama queen หรือ drama king เนี่ย มีตัวละครไหนหรือ character ไหนที่เห็นชัดไหม
อือหือ
ก็มีคนเสนอคำว่าคุณนายโฮขึ้นมา แต่ว่าพวกเราก็พูดคุยกันว่า อย่างคุณนายโฮเนี่ย เขาน่าจะเรียกว่าเป็นคน sensitive ไม่ใช่ drama queen ค่ะ เพราะเขาแค่อ่อนไหว แล้วก็มีประสาทสัมผัสที่ไวต่อการรับรู้เท่านั้นเอง
อือหือ
เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องแยกระหว่างคนที่ sensitive กับคนที่ชอบดราม่าอืม
อ่า
แล้วก็คุณสกอตไลออนค่ะ นักจิตวิทยาและนักจิตบำบัดนะคะ ได้ใช้เวลา ยี่สิบ ปีในการเฝ้าสังเกต และก็ศึกษาพฤติกรรมของเฮเลน คนไข้ของเขาที่มีพฤติกรรมชอบ drama queen ค่ะ ซึ่งเฮเลนก็ให้คำนิยามนี้ว่า drama queen หรือ drama king ค่ะ ก็คือนักสร้างสถานการณ์ให้ตัวเองมีปัญหากับคนรอบข้างนั่นเอง
อือหือ อืมก็คือ ชอบดราม่า
อืม
อ่าจริงๆแล้วอะค่ะ ในความหมายที่ให้ไว้ตาม Cambridge Dictionary อะค่ะก็ให้ความหมายที่น่าสนใจไว้เหมือนกันเขาบอกว่าคนที่อารมณ์เสียหรือโกรธเกินไปกับปัญหา เล็กๆน้อยๆ อืมซึ่งเขาก็บอกเหมือนกันว่าเฮ้ยแต่มันไม่จำเป็นต้องขี้แงไม่จำเป็นต้องร้องไห้ไม่จำเป็นต้องแบบเสียใจหรืออ่อนไหวนะแต่ว่าส่วนมากคนที่เป็น drama queen drama king เนี่ยคือเขาจะมีจุดประสงค์บางอย่างในการเรียกร้องความดราม่าอย่างถ้าสมมุติว่าเราปากกาหาย
อืม
อ่า มันก็เป็นเรื่องดราม่าได้เราก็อาจจะร้องไห้ได้ในบางคนถ้าเห็นว่ามันเป็นเรื่องใหญ่จริง เพราะว่าปากกานั้นอาจจะมีความหมายแต่กับอีกคนนึงที่เป็น drama queen หรือ drama king อาจจะรู้สึกว่าโอ้ยฉันต้องทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่เพราะฉันต้องให้คนมาสนใจในการปากกาด้ามเนี้ยของฉันมันหายไปคือมันจะมีจุดประสงค์ที่แตกต่างกันบางคนโอเคนะมันอาจจะเป็นเรื่องเดียวกันก็ได้เช่นปากกาหายเหมือนกันแต่อันนี้รู้สึกว่าที่ร้องไห้เพราะว่ามันมีความหมายปากกาแท่งเนี้ยใครให้มาใดๆก็เลยรู้สึก
อืม
เสียใจดราม่ากับมันแต่ กับ drama queen หรือ drama king ก็นั่นแหละตามที่บอกไป
อืม
แบบจุดประสงค์คือจริงๆไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นแต่แค่อยากให้คนสนใจเฉย
อืมก็ปากกาฉันหายน่ะอะไรอย่างเงี้ยคือสร้างสถานการณ์ให้ตัวเอง
ๆเออเธอ เธอเห็นใจฉันหน่อยได้ป้าเนี่ยฉันใครขโมยไปหรือเปล่าแน่ๆเลยอ่ะหรือว่าแบบใครไม่ชอบฉันแล้วเอาไปซ่อนหรือเปล่าหรือแบบมันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตฉันปากกาฉันหายอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จะเป็น
อืม อืม
ในรูปแบบนั้น
อืม
อืม
ใช่ค่ะแล้วพอเรารู้ว่าเออ drama queen หรือว่า drama king อ่ะคืออะไรแล้วเรามารู้ถึงสาเหตุกันดีกว่าค่ะว่าแล้วทำไมพวกเขาถึงเลือกใช้วิธีดราม่า
อือหือ อ่า
หลักๆเลยก็คือเขาอย่างที่พี่เจนบอกต้องการให้คนอื่นสนใจ
อืม
อืมเนื่องจากความรู้สึกเหงาและโดดเดี่ยวซึ่งความรู้สึกสองความรู้สึกเนี้ยค่ะอาจจะเกิดจากหลายๆอย่างในชีวิตเขาที่ทำให้รู้สึกว่ามันกระทบกับจิตใจ บุคลิกภาพหรือว่าการปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นเลยทำให้มีพฤติกรรมนิสัยดราม่าออกมาและพวกเขาก็มักจะแสดงออกอย่างแรกค่ะ
อือหือ
เขาจะรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยต้องเจอกับความลำบากเหนือคนอื่นเสมอคิดว่าตัวเองตกเป็นเหยื่อของละครชีวิตเหมือนกับ อี พี ที่เราพูดเรื่องของการรับบทเหยื่อค่ะ
อือหือ
เออคิดว่าคนที่รับบทเหยื่อเนี่ยก็มีพฤติกรรมดราม่าเหมือนกันอืม
อ่า
คนอื่นจะได้รู้สึกว่าชีวิตของ drama queen เนี่ยช่างน่าเห็นใจซะจริงๆเลยอะไรเงี้ยเออ
อือหือ
แบบที่สองค่ะคือตัดพ้อชีวิตโดยที่พวกเขาจะคิดว่าตัวเองคือนักแสดงนำเพราะว่า
อืม
อยากได้รับความสำคัญและก็หวังว่าคนรอบข้างจะเป็นไปตามบทที่พวกเขาวางไว้
อื
อย่างเหตุการณ์ปากกาหายเมื่อสักครู่เนาะเขาอาจจะแบบอยากให้คนอื่นมาช่วยกันตามหาปากกาของเขา
มอืม หรือสงสารเขาเอ็นดูเขาที่ปากกาของเขาหายอ่ะ
อืม ใช่ แบบที่สามค่ะคือการเลือกใช้คำที่ขยายให้รู้สึกว่าตัวเองน่าสงสาร
อืม
หรือว่าที่ฉันเจอมาเนี่ยมันหนักมากๆเลย
อืม
เช่นช่วงนี้ชีวิตฉันเหมือนเจอมรสุมแย่มากทุกทางไม่มีใครเห็นใจฉันเลยสักคน
อ่า
ซึ่งสถานการณ์จริงๆแล้วอ่ะอาจจะมีคนสนใจเขาก็ได้นะเช่นคนที่เขากำลังฟัง Drama Queen พูดอยู่ไง
อือหือ
แต่ Drama Queen ก็เลือกที่จะใช้คำที่ทำให้ตัวเองรู้สึกน่าสงสารเพิ่มขึ้นไปอีก
อ่าา
อืม อย่างที่สี่ค่ะคือการเล่าเรื่องเดิมแต่เพิ่มอารมณ์ให้ดูเข้มขึ้น
อือหือ
บางทีก็อาจจะผสมเรื่องที่ไม่จริงลงไปบ้างเออเพื่อให้ดูว่ามันเป็นเรื่องที่ดูใหญ่กว่าเดิมให้คนอื่นดูสนใจกว่าเดิมแล้วก็ให้รู้สึกเห็นอกเห็นใจในเรื่องที่
อ่าฮะ
drama queen ต้องเจอ
อื
อืม
ม
ต่อไปค่ะคือ drama queen บางคนด้วยความที่อาจจะไม่ค่อยมีใครสนใจเนาะพวกเขาก็เลยให้ความสนใจกับปัญหา และความท้าทายในชีวิตคนอื่นอยู่เสมออาจจะเป็นการเก็บข้อมูลของคนอื่นเพื่อมาเปรียบเทียบกับชีวิตตัวเอง
อืมโอเค
อืม อย่างสุดท้ายค่ะคือวิธีการเลี้ยงดูอันนี้คือมายฟังมาจากใน Are You OK นะคะเหมือนทั้งสองคนที่เป็นพิธีกรนะคะเล่าว่าการที่พ่อแม่เลี้ยงดูมาแบบไม่ได้ support ทางอารมณ์ให้ลูกอะทำให้ลูกมีความเป็น drama queen ได้เนื่องจากการเติบโตในแต่ละ gen นะคะการเลี้ยงดูลูกอาจจะไม่เหมือนกันเนาะพ่อแม่ที่ถูกเลี้ยงดูมาแบบไม่ต้อง support ทางอารมณ์มากก็เติบโตมาอีกแบบนึงอาจจะไม่ได้โอ๋ลูกหรือว่า take action อะไรกับลูกเวลาลูกหกล้มลูกทำของหายอะไรเงี้ย ทำให้ลูกที่เติบโตมาค่ะจะมีความ need กว่าปกติทั่วไปก็เลยมีความ drama queen ได้
อืมสมมุติหกล้มแล้วไม่ได้รับการถามไถ่ว่าเป็นยังไงหรือไม่ได้รับการดูแลก็เลยไม่รู้ว่าจะต้อง
อืม
express ความรู้สึกออกไปยัง่ไงตอนนั้นพอโตมาก็เลยอาจจะแบบมีเรื่องอะไรก็เลยต้องการให้คนมาสนใจไม่อยากให้มันเป็นเหมือนตอนเด็ก
ใช อืม ใช
อย่างนี้ใช่ไหม
่ อืมแต่อาจจะแบบ
อืม
เลือกแสดงออกมาแบบไม่ถูกสักเท่าไหร่อะไรอย่างนี้อืม
อืม กับเรื่องเล็กๆก็แสดงออกมากเกิน่ไปอย่างนี้ก็คือหลักๆอย่างที่มายบอกว่าต้องการให้ให้คน
ใช คนอื่นมาสนใจเนาะ
อื่นมาสนใจจุดประสงค์หลักน่าจะเป็นแบบนั้นอืม มาถึง part ที่เป็นเล่าประสบการณ์กันบ้างดีกว่าจริงๆพยายามหาประสบการณ์มาเล่าให้ฟังเนอะเราก็อยู่ในห้องทำงานเราก็ถามว่าเอ้ยมันมีตัวละครไหนบ้างที่ทุกคนคิดว่ามันตรงกับ เอ่อ Drama Queen เนี่ยนิสัยมันยกตัวอย่างให้ทุกคนเห็นได้อย่างชัดเจนก็พยายามนึกกันเนอะว่ามีใครบ้างอ่ะอย่างแรกที่เราพี่พี่เจนถามไปแล้วมีคนตอบมา Drama Queen คนที่หนึ่งคือคุณนายโฮเพราะดูแบบว่าดูร้องไห้ดูโฮ่ใช่ปะเราก็ว่ามันมันไม่ตรงนะมันไม่ตรงคนที่สองก็คือใครนะเจโฉมเหรอในเรื่องอะไรนะ
อืม ใช อืม
เจโฉมในเรื่องอะไรนะ
น้ำตากามเทพใช่ไหมคะดีดีเอ้ยอ่าน้ำตากามเทพที่เป็นน้องสาวของคุณชาวีเออ
เออดี เออใช่เจโฉแล้วก็แบบเอะก็อาจจะยังไม่ค่อย
ยังไม่ชัดเท่าไหร่
เข้าเข้าเขาสรุปก็เลยยังไม่มีที่แบบดูเข้าเขาชัดเจน
อืม อืม
ที่แบบอุ้ยจะยกตัวอย่างมาพูดคุยกันได้เพราะยังนึกไม่ออกเลยแหละอะถ้าคุณผู้ฟังนึกออกก็มาแชร์กันได้แล้วก็ยังนึกกั่นไม่ค่อยออกเออแล้วก็มา
ใช
ยกตัวอย่างตัวเจนเองดีกว่าอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบเราก็เป็น
ค่ะ
drama queen เพราะว่าเวลาเวลาที่ <laughs> toxic อีกแล้วเนาะตลกจังเวลาที่เราอยู่กับแฟนเราอะแล้วเราชอบ drama queen นะเพราะเราอะเมื่อก่อนเราจะชอบแบบไม่บอกความรู้สึกแฟนเราตรงๆใช่ไหมเราก็จะแบบ
อ่ะ
action ว่าแบบก็เธอนั่นแหละทำไมเธอถึงไม่จุดๆๆคือมันก็จำเหตุการณ์ไม่ค่อยได้แต่เราก็รู้สึกว่าเนี่ยมันก็เป็นความ drama queen ได้เช่นเดียวกันคือกับเรื่องเล็กน้อยๆเราก็แทนที่เราจะบอกแฟนไปตรงๆว่าเราต้องการอะไรเราก็ดราม่าก่อนให้มันดูเป็นเรื่องใหญ่
อืม
อ่าให้มันแบบ เขาจะได้เห็นไงว่าเราอะต้องการอะไร เออก็อ่ะก็ดราม่าก็ถือว่าเป็นเรื่องดราม่าได้นะเดี๋ยวยกตัวอย่างก่อนนะนึกแป๊บนึง ว่ามันมีอะไรบ้างเนาะมันก็มันก็แบบอ่า
มันก็เยอะอยู่
มันก็เยอะมากมันก็เยอะอยู่แล้วมันก็คือเดี๋ยวเนี้ยเราไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วคือหมายถึงว่าเราบอกความรู้สึกแฟนเราได้ตรงๆแล้วอะไรเงี้ยแต่ถ้าเมื่อก่อนเราก็ยังแอกแอกอยู่ไงเราก็ยังไม่บอกเราก็จะทำแบบ
อืม ค่ะ อืม
ทำเศร้าทำซึมหรือแบบทำเป็นนางเอกอยู่ไงอย่างเช่นอ๋อ สมมติว่าแฟนไปข้างนอกแล้วแฟนกินข้าวมาแล้ว
อ
<laughs> เราก็แบบ
ืม โอเค
เธอกินข้าวไม่รออ่ะกลับมาแล้วเรายังไม่ได้กินข้าวเรารอแฟนใช่ปะแฟนเรากินมาแล้วเธอ
ค่ะ
กินข้าวไม่รอเราเลยเราอุตส่าห์เราอุตส่าห์แบบรอเธอ
อืม
ได้ได้
อุตส่าห์ก็คือคำขยายอย่างที่ดาววินได้บอกไป
ขยะอุตส่าห์รอเธอเนี่ยหิวมากก็ยังรอเธอแต่ทำไมเธอไม่เห็นรอเราเลยเราก็ดราม่าเศร้าป่ะ ดึงซึมเศร้านี่ก็ drama queen นะแบบ
อืม
คือรู้สึกว่าวิธีที่จะไม่ให้มันเป็นปัญหาการทะเลาะมันคือแค่บอกแบบว่ารอกินข้าวนะอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่
อ่า มันง่ายกว่านั้นแต่นี่ไม่เอาแบบเอาวิธีนี้ดีกว่ามันต้องไม่ธรรมดามันต้องดราม่าก็ได้อันนี้ก็เรียกว่าเป็นแบบอ่ะยกตัวอย่างให้ฟังแบบนี้
อืม มันต้องไม่ธรรมดาไงเออ
ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็บอกแฟนตรงๆแล้วนะคะว่ารอกินข้าวอยู่กลับมากินข้าวบ้านด้วยนะจริงๆก็ไม่ได้บอกอาจจะเป็นคำสั่งด้วยว่า รอกินข้าวอยู่ที่บ้านนะอ่ะแต่ก็เป็นการสื่อสารที่ชัดเจนก็ดีกว่า
อืม
drama queen นะคะเออแล้วก็ประสบการณ์ตัวเองอะเนาะก็มายกตัวอย่างเรื่องเรื่องเล่าด้วยเพราะว่าปกติเนาะก็ไปนั่งเมาท์มอยจอยใจกันกับน้องอีกออฟฟิศข้างนอกมาอะไรเงี้ยก็พูดกันถึงเรื่องทำงานก็แบบน้องก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนนะพี่เจนแบบอดีตหัวหน้าทำงานอ่ะชอบทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่อาทิเช่นแบบบางทีน้องอาจจะเผลอลืมสวัสดี
อืม อืม
อ่าแต่ว่า วันนั้นอาจจะลืมอะไรเงี้ยก็แบบโอ้เรื่องก็ไปใหญ่โตไปถึงคนอื่นๆที่ไม่เกี่ยวด้วยว่าแบบเนี่ยน้องมันไม่สวัสดีน้องมันไม่มี
อ่า
มารยาทหนึ่งสองสามใดๆอ่าอะไรเงี้ย
อืม
หรือบางสถานการณ์ที่มันเล็กกว่านั้นมันก็อาจจะไปได้ใหญ่กว่านั้นอะไรเงี้ยหรือแบบแล้วก็ชอบมาน้อยใจกับทีมของตัวเองเนี่ยอันนี้คือน้องเล่าให้ฟังหนูก็จะเป็น
อืม
สถานการณ์หนึ่งที่เออก็ก็ได้นะก็ drama queen ใช
อืมดราม่าในที่ทำงานได้เอ่อ
เป็นดราม่าในที่ทำงานแล้วก็แบบเออเรื่องเล็กน้อยๆอะไรเงี้ยถ้าคุยกันได้ก็อาจจะไม่ต้องให้มันเป็น
เรื่องใหญ่แบบนี้เนาะอืม
เรื่องใหญ่ไปถึงทีมอื่นได้อันนี้ก็เป็นดราม่าอยู่เออแล้วก็มีอีกหนึ่งตัวอย่างจากบทความในเว็บไซต์ LinkedIn นะคะเขียนโดยคุณ อิสลามมอกตานี่อ่านชื่อผิดต้องขอโทษด้วย เขาก็บอกว่าเฮ้ยตัวอย่างที่ดีของพฤติกรรม drama queen เนี่ยก็คือว่าจะเป็นพฤติกรรมที่ผู้หญิงคนหนึ่งอะพูดเสมอเกี่ยวกับสิ่งที่เธอทำอาจจะเป็นตั้งแต่เรื่องน้ำหนักตัวไปจนถึงแบบแผนในอนาคตอะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะพูดถึงแบบโหอ้วนขึ้นแบบเสื้อที่ใส่เป็นตัวเล็กเกินไปแล้วอะไรเงี้ยคือพูดให้รู้สึกว่าทุกคนน่ะมาสนใจสิ่งที่เธอพูดเพราะว่าเรื่องเนี้ยจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้มีใครสนใจเธอก็ได้เพราะอ่านแบบเนี้ยอาจจะต้องใช้วิจารณญาณนิดนึงเพราะว่าบางทีเราก็บ่นไปเรื่อยเหมือนกันอันนี้อืม
อืม อ่าใช่บางที เออ เขาอาจจะแค่แบบอยากพูดอะไรไปเรื่อย
อยากบ่นไปเรื่อยแต่ว่าณประสบการณ์เนี้ยตัวอย่างเนี้ยถ้าลองเอามาเปรียบเทียบกับตัวเองอุ๊ยเราก็เป็นนะเนี่ย
เป็นเหมือนกัน <laughs> คืออยู่ดีก็พูดขึ้นมาเออ
อุ้ยอ้วนอ่ะ เสื้อผ้าแบบฟิตไปหมดแหละแต่ว่าเราก็จะพูดแล้วจบอาจจะแบบว่าเธอไม่สนใจก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าได้
ใช่
drama queen หรือ drama king อาจจะสนใจฉันหน่อยได้ปะ
เออ อาจจะแบบอ้วนรู้สึก
อ่า
รู้สึกแย่มากเลยแบบ
อ่า
ดูอ้วนไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ
ใช่ แต่ก็ต้องใช้วิจารณญาณแหละคือเวลาที่เราอยู่กับคน
อืม
toxic อะ ไม่ว่าจะด้วยประเภทไหนอะเราจะสัมผัสได้เองด้วยด้วยการใช้ระยะเวลาเนอะเราไม่สามารถอยู่กันวันเดียวแล้วบอกมายว่าว่ามาย toxic อะ
อื มใช
เออ่ หรือว่าแบบอยู่กับใครก็ตามอะก็อาจจะไม่ได้บอกได้ภายในวันเดียวแต่ว่า มันก็คงเป็นการอยู่ด้วยกันสักระยะหนึ่งแล้วสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง
อืมใช่ค่ะ
พลังงานบางอย่างนี่ใช้ได้จริงๆนะ อืมแบบนั้นถึงจะรู้ได้ เออจริงๆเขาบอกว่า drama queen หรือ king อะค่ะมักจะดูเหมือนตกเป็นเหยื่อหรือต้องการความช่วยเหลือ แต่จริงๆแล้วว่าอาจจะเป็นคนก่อปัญหานะ อ่า
อืม อาจจะดูตกเป็นเหยื่อก็ได้แต่ว่าจริงๆก็คือเป็นคนเริ่มสร้างเรื่องทะเลาะหรือว่าเรื่องเรื่องความจุกจิกเออจุกใจคนอื่นอ่า
เออ เรื่องหนักใจ ให้คนอื่นอืม
แชร์ประสบการณ์แล้วรู้ความหมายแล้วมาเรามาถึงวิธีการแก้ไขกันดีกว่าค่ะวิธีการแก้ไขที่วันนี้มาอยากยกมาพูดเนาะก็เป็นวิธีการแก้ไขในตัวของคนที่เป็น drama queen เองละกัน
อืม
อย่างวิธีแรกค่ะ ถ้าเราต้องการ emotional support อะอย่างขออนุญาตยกตัวอย่างของพี่เจนกับแฟนในเรื่องของการรอกินข้าวเนาะ
อืม อ่า
อย่างที่พี่เจนบอกเลยคือวิธีสื่อสารโดยที่เราไม่ต้องเป็น drama queen ก็คือการสื่อสารแบบบอกไปเลยว่าเจนรอกินข้าวนะสื่อสารถึงความต้องการของเราไป
เออ อืม
โดยที่แบบไม่ต้องใช้คำขยายหรือว่าใช้วิธีการ ทำให้เขารู้สึกผิดที่ต้องแบบเฮ้ยแฟนเราอุตส่าห์รอกินข้าวนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยเออใช้วิธีการพูดไปเลยโดยที่แบบอย่างอันนี้ไปหามาคือสื่อสารด้วย
อื มอืม
I message ค่ะคือเราก็บอกว่าเรากำลังรู้สึกอะไรหรือว่าต้องการอะไรโดยที่ไม่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกอึดอัดหรือว่าเหนื่อยที่ต้องอยู่ร่วมกันอืม่
อืม อืมใช
ส่วนวิธีที่สองค่ะคือการที่เราเป็น drama queen อะแล้วเราต้องอยู่กับอีกคนหนึ่งที่มีความ nature หรือว่าพฤติกรรมอะไรบางอย่างไม่เท่ากันกับเรา เช่นการที่เราเป็นคนที่ชอบเล่นใหญ่แต่แฟนเราเป็นคนที่นิ่งๆเฉยๆอย่างเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นก็ถ้ายังอยากอยู่ด้วยกันเนาะจับมือคุยกันเลย
อืมใช่ก็คือพูดคุยนั่นแหละ
อืม ใช่ถ้าถ้าอยู่เออถ้าอยู่กับคนที่แบบพฤติกรรมมันไม่เท่ากันน่ะเข้าใจเลยว่ามันยาก
คือ keyword อืม
ในช่วงแรกเนาะแต่ถ้าเรายังอยากที่จะอยู่ด้วยกันต่อมีการปรับตัวหรือว่าพูดคุยอะไรเงี้ยเออพูดคุยคือทางออกสำคัญสุดๆอืม
อืม อืมมาถึงใน part ของเมื่อกี้คือตัวเองเป็นดราม่า
ค่ะ
นี่เราต้องมาเสนอวิธีที่ในฐานะสมมุติเนาะเป็นแฟนพี่เจน
เออ
<laughs> อยู่กับพี่เจนอะไรอย่างงี้จะต้องทำยังไงหรือว่าอีเวนต์แม้แต่ในแบบมีเพื่อนร่วมงานหรือในทุกสถานที่ละกันอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเราต้องชัดเจนในตัวเอง
ได้
ว่า เราต้องมี boundary ว่าเรารับได้แค่ไหนแค่ไหนเรารับไม่ได้อะไรเงี้ยกำหนดขอบเขตของตัวเองให้ชัดเจนแล้วก็
อืม
บอกสื่อสารไปว่าเฮ้ยเรื่องนี้เรารับฟังได้นะแต่เรื่องนี้เรารู้สึกว่า มันไม่ไหวจริงๆอ่ะเราก็บอกเขาไปแบบนั้นแหละมันก็เป็นการพูดคุยเหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่สำคัญมากๆเลยคือกำหนดแบบ boundary มีความชัดเจนในตัวเองอะเป็นทางออกให้กับหลายๆเรื่อง ได้แน่นอนอาจจะไม่ได้มีวิธีแก้อะไร มากเอาเป็นเรื่องของของการรับได้รับไม่ได้ของแต่ละคนด้วยอ่ะมันเป็นขอบเขตของแต่ละคนด้วยอะ
อืมใช่ ใช่ สมมุติว่าอย่างตัวอย่างเนาะมายเป็น drama queen แต่ว่าแฟนเราดันชอบที่เราเป็นคนเล่นใหญ่อย่างเงี้ย
เออ
เออแบบต่างคนต่างชอบก็อาจจะไม่ต้องปรับอะไรก็ได้อะเออมั่
อืมใช
นอยู่แค่แบบว่าคนสองคนนั้นมีความรับได้แล้วก็ขอบเขตยังไงเลยอะใช่อ
อืมืใช่ก็นั่นแหละอย่างที่บอกมาว่าไอ้เรื่องราว
ม
toxic บางทีมันก็อาจจะเป็นที่คนอื่นจริงหรือบางทีมันก็อาจจะเป็นเราเองนี่แหละที่
อืม
toxic ก็จริงๆว่าต้องสำรวจตัวเองแล้วก็คุยกับตัวเองไปให้เห็นตัวเองไป
ใช่ค่ะ
เรื่อยๆแล้วก็แก้ไขมาที่เจนแก้ไขมาซึ่งพ่อเล่าตอนนี้ก็ตลกดีเออตอนนี้จริงๆก็ไม่ได้หาย
ใช
toxic ก็ยังมีบางอย่างที่เรา toxic อยู่แต่ว่ามันไม่กระทบต่อตัวเองและคนรอบข้างใช้ชีวิตได้อยู่อย่าง
อืม
สงบสุขก็โอเค
อืม
อืม
ก็ค่อยๆเรียนรู้แล้วก็แก้ไขกันไปเนาะอืม่
ใช
สำหรับคุณผู้ฟังนะคะที่แบบว่าเคย drama queen หรือว่า drama king หรือว่าโดนคนอื่นดราม่าใส่ก็มาคอมเมนต์พูดคุยแชร์ประสบการณ์กันได้เนาะเออตัว่ละครไหนที่แบบเป็น
อืมใช
character ดราม่าชัดๆก็สามารถคอมเมนต์ได้เหมือนกันเพราะว่าเอออยากรู้เหมือนกันว่ามีหนังหรือว่าละครเรื่องไหนบ้างวันนี้มากับพี่เจนก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่ใน
ใช่
episode หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android